ครับเป็นสินค้าอีกชิ้นที่น่าใช้ บอร์ดควบคุมรีโมทพัดลมติดตั้งง่าย คุณแม่บ้านก็ทำได้ วิธีติดตั้ง จะมีสายไฟ ที่มาจากปลั๊กที่เชื่อมกับสายไฟไปมอเตอร์ นำสายไฟที่มาจากปลั๊ก ต่อเข้ากับขั้ว N เสร็จแล้ว นำสายไฟ ที่ไปมอเตอร์ ต่อเข้ากับขั้วคอม แล้วก็นำสายไฟ ที่มาจากปลั๊กอีกเส้น ต่อเข้ากับขั้ว L เสร็จแล้ว นำสาย เบอร์ 1จากพัดลม ต่อเข้ากับขั้วหมายเลข1 นำสายเบอร์2จากพัดลม ต่อเข้ากับขั้วหมายเลข2นำสายเบอร์3จากพัดลม ต่อเข้ากับขั้วหมายเลข3แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เปิด ปิด เปิด เบอร์2เบอร์3เบอร์2 1 ปิด สนใจดูรายละเอียดสั่งซื้อกดเข้าลิงก์ในคอมเมนต์เลยครับ